คลิปทดสอบคุณภาพนะครับก่อนจัดส่งคุณธนากรจังหวัดเชียงใหม่นะครับสั่ง2ขาใหญ่สตองเกอร์2มิลมา1ตัวนะครับลูกค้าคอมมิ์มาขอลายเซ็นด้วยนะครับอภิปุจจัดให้นะครับทั้งหน้าและหลังเลยนะครับก่อนจะส่งก็จะมีคลิปการทดสอบนะครับก่อนส่งนะครับเลขการทดสอบ e 1 5 9นะครับชมคลิปการทดสอบก่อนจัดส่งกันเลยครับ e 1 5 9สองขาใหญ่สตองเกอร์ครับลายเฉพาะตัวตรมนี้ครับ หนากว่าใกลกว่าสู้ลมกว่านะครับนี่แล้วครับ สินค้าทดสอบคุณภาพเรียบร้อยนะครับหมดห่วงเรื่องคุณภาพลูกค้าอนตังเรียบร้อยเดี๋ยวทางร้านจะส่งให้นะครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวเรามาเริ่มพิธีการจับกันเลยนะครับขั้นแรกนะครับกำหมัดครับให้เหมือนเราจะชกมวยนะครับกำหมัดนะครับต่อมานะครับนิ้วโป้งมาไว้บนนิ้วชี้นะครับในลักษณะนี้นะครับนะครับทีนี้เราจะจับบูมมลแรงนะครับจับอย่างไรให้สังเกตที่เล็บนะครับ จับแค่โคเล็บนะครับจะดีที่สุดเลยนะครับแบบนี้นะครับโคเล็บโคเล็บเราอยู่แค่นี้นะครับจับเท่าโคเล็บนะครับจะได้ในลักษณะนี้นะครับเสร็จแล้วดันบูมแมลงมาให้ติดหลังมือเลยครับหากข้อมือขึ้นนะครับตั้งศอกให้ศอกให้ตั้งฉากขนาดกับพื้นนะครับท่าคล้ายๆกับปลาลูกดอกนะครับ ก่อนคว้างนะครับจับลมหลวมนะครับไม่ต้องบีบแน่นนะครับหรือแกวงก่อนเอาความรู้สึกหลวมไว้ดันให้ติดหลังมือนะครับข้อศอกหันไปด้านหน้านะครับคล้ายๆปลาลูกดอกนะครับตั้งฉากแบบนี้ข้อมือหักมาแบบนี้นะครับการคว้างสบัดข้อมือออกตัวในแนวตั้งระดับสายตานะครับแล้วก็สบัดให้ขมุนลอบตัวเองเยอะๆการหมุนรอบตัวเองเร็วๆแล้วบุมแมลแรงจะเลี้ยวกลับนะครับอย่าคว้างออกตัวแนวน้อนแบบนี้นะครับห้ามเลยนะครับโอเคครับ